เดี๋ยววันนี้พี่กรวดน้ำไปให้น้องนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่สวดเป็นภาษาไทยให้น้องด้วย สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยอภยาปชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนิคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยพี่ส่งให้แล้วนะน้องนะเผื่อน้องจะได้รับ
ดูเหมือนว่างานนี้นะคะจะยังไม่จบลงง่ายๆแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมสำหรับการประทะกันนะคะระหว่างทางด้านของชาวเน็ตไทยกับกัมพูชานั่นเองที่งานนี้คุณผู้ชมคะทางด้านของนาโนนะคะมิสแกรนด์กัมพูชาปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยก็ได้มีการออกมาโพสต์คลิปวิดีโอค่ะขณะที่เจ้าตัวเนี่ยนะคะกำลังกรวดน้ำอยู่นั่นเองแต่ว่าใดๆแล้วงานนี้เนี่ยโอ้โหบทสวดนี้เป็นบทแผ่เมตตาไม่ใช่หรอกคะนาโนคะซึ่งทางด้านของนาโนนะคะก็ได้มีการโพสต์ข้อความเอาไว้อีกด้วยบอกว่าหยุดแช่งคนอื่นขออุทิศบุญกุศลให้กับผีวิญญาณที่ไร้ความทรงจำซึ่งงานนี้เองค่ะคุณผู้ชมค่ะก็มีชาวเน็ตนะคะได้มีการเข้าไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ของนาโนกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวบางก็บอกว่าเหมือนกรวดน้ำให้ตัวเองอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยมึงกำลังทุกข์ใจที่เขาด่าตรงจุดค่ะถึงได้ดิ้นอัดคลิปตอบแทบไม่ทันตอนกรวดน้ำสิ่งที่สวดก็รับรับไปเองบ้างเนาะเถียงสู้ไม่ได้เลยไปเวโอโหสิกรรมเหมือนกรวดน้ำให้ตัวเองเลยบางก็บอกนะคะบอกว่านาโนเธอทำยังไงทำให้มีคนด่าเธอเยอะขนาดนี้โอ้โหเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะคือคอมเมนต์ของชาวเน็ตชาวไทยนะคะที่ได้มีการเข้าไปคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ของนาโนกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าใดๆเนี่ยสิคะล่าสุดเลยทางด้านของเอลซ่ากชกรค่ะก็ได้มีการออกมาฟาดกลับนาโนอีกแล้วนะคะหลังจากที่นาโนเนี่ยได้สวดบทแผ่เมตตาในการกรวดน้ำในครั้งนี้นั่นเองค่ะคุณผู้ชมซึ่งทางด้านของเอลซ่าก็บอกค่ะว่านาโนเนี่ยไม่ควรกรวดน้ำให้ใครเลยนะคะซึ่งงานนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวไปชมคลิปกันค่ะ
ไม่คือทันโทษ นาโนเนี่ยไม่ควรกรวดน้ำให้ใครเลยนะ เพราะลำพังหน้าตัวเองเนี่ยเหมือนคนขอส่วนบุญมาก มึง <laughs> แล้วมัน แล้วมันเท มันเทน้ำใส่ โอเค <laughs> โอเคแล้วพูดจาฉะฉานขึ้นนะแหม พูดจาฉะฉานขึ้นอย่าให้รู้นะว่าแอบไป take class อย่าให้รู้นะว่าแอบไป take class กับคุณครูประเทืองมา อย่าให้รู้นะคะพูดจาฉะฉานสวดมนต์ทำนองเสนาะไพเราะเชียว เออ พูดจาฉะฉานเชียว อย่าบอกอย่าบอกนะว่าแอบไป take class กับคุณครูประเทืองมานะคะสวดมนต์เนี่ยคล่องปริ๊ดคล่องปริ๊ด คือกูอยากรู้ว่าเวลามึงเจอผีเนี่ยมึงสวดมนต์เป็นภาษาเขมรหรือว่าภาษาไทยกูอยากรู้แค่นี้แหละ <laughs> มือ เลิศว่ะ เลิศเลิศเลิศ ที่สุด <laughs> ไม่ ช็อต <laughs> มึงทำไมกูเป็นคนใจบาปเงี้ยทุกคนต้องทำบุญให้เอลซ่าด้วยนะแต่ไม่งั้นจะได้ตกนรกของจริงนะ